ยินดีด้วยนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้ค่ะ ในการโอนเงินได้รับการโอนเงินไปแล้วนะคะ ส่วนพี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินจะต้องทำอย่างไร ถึงจะได้รับการโอนเงินและทำแบบไหนนะคะ ถึงจะได้สิทธิ์ในส่วนของการโอนเงิน ในส่วนของการเช็คสิทธิ์ตรวจสอบการโอนเงินในรอบถัดไป ตรวจสอบอย่างไร ตรวจสอบวันไหน และเป็นเกษตรกรกลุ่มไหน ที่ยังคงจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องเป็นเงินชดเชยด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่อง หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับความคืบหน้าในการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะสำหรับการจ่ายเงินนะคะ ทางธนาคารธกสค่ะ คุณผู้ชมได้มีการทยอยโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกร ในกลุ่มเกษตรกรอ้อยสด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันสำหรับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า เข้าบัญชีธกสให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยแล้วนะคะ ซึ่งหลายคนก็ได้รับการโอนเงินไปแล้ว เพราะว่าช่วงระยะเวลาในการโอนเงินรอบที่หนึ่งนะคะคุณผู้ชม พี่น้องเกษตรกรกว่า หนึ่งจุดสอง แสนราย ได้รับการโอนเงินไปแล้ว แล้วก็สิ้นสุดในการจ่ายเงินรอบแรก ไปเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรกลุ่มชาวไร่อ้อยด้วยค่ะทีนี้พี่น้องเกษตรกรบางส่วนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินจะต้องทำอย่างไรถึงจะได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินครั้งนี้นะคะ สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยประมาณกว่า หนึ่งพัน ราย จะมีปัญหาในเรื่องของการโอนเงิน ซึ่งธนาคารธกสไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีของพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้ได้ ให้ท่านติดต่อดำเนินการดังนี้นะคะ เนื่องมาจากสาเหตุที่ธกสแจ้งมาว่าคาดเคลื่อนในเรื่องของการแจ้งเลขที่บัญชีธกสผิดหรือว่าบัญชีธกสถูกปิดเป็นต้นค่ะ ให้พี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้ติดต่อด่วนที่โรงงานน้ำตาลนะคะ ที่ท่านทำคู่สัญญาไว้ ใครทำคู่สัญญาไว้ที่โรงงานน้ำตาลแห่งไหนก็ให้รีบดำเนินการติดต่อด่วนเลยค่ะสำหรับการเข้าร่วมโครงการเกษตรกรกลุ่มที่ตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ ซึ่งในส่วนของการโอนเงินนะคะ พี่น้องเกษตรกรสามารถตรวจสอบสิทธิ์ในการโอนเงินง่ายๆ โดยการเพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็ในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการอ้อยแล้วก็น้ำตาลทรายกระทรวงอุตสาหกรรมใน ไลน์ นะคะ ตรวจสิทธิ์อ้อยนั่นค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเป็นระบบที่ให้พี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการสามารถตรวจสอบสิทธิ์อ้อยได้ว่าวันโอนวันที่เท่าไหร่รอบการโอนอย่างไร แล้วก็ปัญหาที่พี่น้องเกษตรกรพบคือปัญหาในด้านใดนะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน เอาละค่ะ ร่วมแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะคะ รอคอยกันมานานมากสุดท้ายก็ได้รับการโอนเงินแล้วค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ